วันที่ 17นะวันมหาปวารณา นะวันออกพรรษา จะบอกว่าเป็นวันออกพรรษาก็ยังไม่ใช่นะ ออกพรรษาจริงๆคือวันที่ 18นะ อรุณรุ่งของ วันที่ 18นะถึงจะเรียกว่าออกพรรษา นะ แล้วก็เป็นวันตักบาตรเทโว นะ แล้วก็เริ่มคอร์ส อยู่ยังมีความหมายไปยังมีคุณค่า นะ18 19 20นะ3 วัน นะ จริงแล้วนัดหมอ ไว้จะไป follow up ครั้งสุดท้ายวันที่ 19เพิ่งคิดได้ว่ามีคอร์สนี่หว่า <laughs> เดี๋ยววิทยากรจะคอนเอาก็เลย ต้องเลื่อนหมอไปก่อน นะไอ้คันจะเลื่อนไปอีกอาทิตย์นึงก็ไป ใกล้กับวันทอดกฐินอีกนะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกที งั้นช่วงนี้ใครที่ดู ช่องกมน.นะคุณ อะไรอ่ะ คุณอายกมลเนตรนะ <laughs> ที่มาถ่ายที่วัดนะ มาถ่ายเรื่องโครงการ บิณฑบาต โดยใช้บินโตอะไรเนี่ยนะ เราก็ไม่รู้จากช่องนี้นะลูก นะปรากฏว่าหลวงพี่โตน วัดบวรนิเวศแนะนำมาหลวงพี่โตนนี่ได้เชิญมานิมนต์มาเป็นวิทยากรอยู่ เขาเป็นเพื่อนกันก็เลยบอกนี่ไปที่ไปถ่ายที่วัดวังหิน เจ้าวาดท่านทำ เรื่องเกี่ยวกับขยะอยู่จัดการขยะ นะช่องนี้ก็ชอบถ่ายอะไรพวกนี้นะ เกี่ยวเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะก็เลยมาถ่าย นะแล้วปรากฏว่าเขาถ่ายทำได้ดี พอเข้าไปดูแล้วก็มีความเขาตัดต่อได้ดี นะ จะสัมภาษณ์คนน้นคนนี้ ในวัดนะ จำได้ว่ามานั่งสัมภาษณ์อาตมาอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน15 นาทีมั้ง นะ สัมภาษณ์ไปน้ำหูน้ำตาไหลไปนะซาบซึ้ง นะ จะมาทำแต่เรื่องขยะอย่างเดียวปรากฏว่ามันได้มากกว่าเรื่องของขยะ ยังมีเรื่องโน้นเรื่องโน้นพระก็ทำเรื่องนี้พระก็ทำ อะไรเงี้ย เมื่อ3 วันที่แล้วก็มีอาจารย์จาก ราชภัฏ2ท่านมาสัมภาษณ์เรื่อง การดูแลผู้สูงอายุ ในชุมชน สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาพาเดินดูทั่ววัด แล้วก็บอกว่าพอนี้มันได้มากกว่า การมาสัมภาษณ์เรื่องการดูแลผู้สูงอายุซะอีก ไอ้โน่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำทำหมดทุกเรื่องนะ ที่จริงแล้ววัดวังหินนี่ทำหมดทุกเรื่องจริงๆนะ นี่ ถ้าไม่ติดว่าโควิดมาก่อนเนี่ยน่าจะได้ทำอะไรเยอะกว่านี้นะ ก่อนหน้านี้จัดแม้กระทั่งงาน ปั่นบุญปั่นจักรยาน นะจัดงานวิ่ง นะ เพียงแค่วิ่งโครงการ คนมาวิ่งกันเกือบหลายร้อยคนวิ่งรอบเมืองเนี่ยนะ จัดโครงการวิ่งไม่มีวัดไหนเขาจัดกันนะ แต่อยากทำ อย่างน้อยคนก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ฝึก เจริญสติไปด้วยอย่างนี้นะ ทำเพราะอะไรเพราะอยากจะรู้ว่าถ้าทำแล้วมันจะเป็นยังไงก็แค่นั้นแหละเอ๊ะพระเราทำกิจกรรมพวกนี้ได้ไหมจะบอกใช่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าพระไม่ได้ลงไปทำเองนะโยมช่วยกันทำ นะ ทำแล้วก็โอเคเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้คน นะได้คน คนก็รู้จักวัดวังหินมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ วันนี้มีกองพลทหารราบ ที่4หรือไงถ้าจำไม่ผิดนะ บอกเดี๋ยวจะเอาทหารมา200นายมาช่วยทำความสะอาดวัด นะวันที่24หรือไงเนี่ย บอกมาเลยเนี่ยใกล้จะทอดกฐินแล้วเรากำลังต้องการคนอยู่พอดีตอนนี้ มาได้เลยเดี๋ยวจะ ให้พระช่วยลงไปดูให้กระจายงานให้นะ แล้วก็ ปัญหาคือดันได้ คะแนนได้นำซะด้วยนะโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข นะ มันคะแนนเท่ากันอยู่2วัดกับของวัดป่าสักที่พรหมพิราม นะ ฝ่ายสอดแนมของเราก็แอบไปดูว่าวัดป่าสักเขาทำอะไรทำไมคะแนนเท่ากัน <laughs> นะสไตล์ของวัดวังหินแอบไปดูกันมา นะโอ้ยวัดเขาไม่ได้มีอะไรอาคารสถานที่เขาก็นิดเดียว <laughs> พื้นที่เขาก็ไม่เยอะ นะ แต่ว่า ก็เห็นหลายเด่นหลายจุดที่เขาทำไว้เด่น ชัดเจนอะไรเงี้ยก็คงจะมาปรับแก้กันแล้วคงต้อง ปรับเรื่องของการเตรียม พื้นที่เพราะว่า ทางคณะสงฆ์ก็ยังไม่ได้แจ้งมาว่าจะเข้ามาตรวจสอบเมื่อไหร่ ทำไมพฤศจิกาก็ธันวา เราก็ อาตมาคิดว่าน่าจะหลังพฤศจิกาไปแล้วนะเพราะว่า ช่วงพฤศจิกาในวัดไหนก็ติดงานกฐินกันทั้งนั้นนะน่าจะเป็นช่วงเดือนธันวา ปัญหากลัวอยู่อย่างเดียวว่า ธันวาเนี่ยอาตมาจะยังอยู่ไหม ไม่ใช่มรณภาพนะกลัวจะไปต่างประเทศซะก่อน นะ ถ้าไปต่างประเทศแล้วทำยังไงเจ้าวาดไม่อยู่ ก็จะโยนทัวร์เขาทิ้งก็ใช่ที่นะเพราะว่า มันไม่ใช่ไปซื้อทัวร์เนี่ย อาตมาในไปในฐานะที่ ถ้าอาตมาไม่ไปเขาก็ไม่จัดทัวร์ปัญหาคืออย่างนั้น <laughs> ไปฟรี นะ รายการคลิกใจจัดนะคลิกใจให้ทำจัดแล้วก็บอกว่า ถ้าอาจารย์ไม่ไปหนูก็ไม่ทำ อ้าวแล้วกัน นะทีนี้คนที่ไปคือญาติโยมที่รู้จักอาตมาทั้งนั้นนะได้ที่ซื้อ ทัวร์กันไปอยู่ตอนนี้นะก็เลยจำเป็นต้องไปจะทิ้งเขาก็ไม่ได้ นะ ก็ถ้าตรงนั้นคงต้องทิ้งวัด ปล่อยให้วัดป่าสักได้ที่หนึ่งไปจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต่อ เราก็นอนเล่นสบาย เพราะว่าวัดสะอาดแล้วพอใจแล้ว <laughs> นะอะไรแล้วก็เรียบร้อยดีหมดแล้วตอนนี้นะพอใจแล้ว นะ อันนี้ก็ ไม่ได้พูดธรรมะอะไรนะวันนี้นะ <laughs> พูดธรรมะมาหลายวันแล้วเบื่อแล้ว นะ เพราะอาตมามองว่าไอ้ทุกการกระทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่มานั่งหลับตาทำสมาธิ นะสมมติว่าเราไปนั่งทำสมาธิกันแล้วชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่รอบวัดอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์อะไรนะ จึงได้ย้ำอยู่บ่อยๆว่า นะต่อให้ เป็นพระอรหันต์นะแต่ว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสังคมเลยจะเป็นพระอรหันต์ไปเพื่ออะไร นะอันนี้ พูดถึงนี่คือเรามองไปที่พระเจ้าเองเห็นไหมพระเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะ พอพิจารณาถึงสัตว์โลกที่จะต้องไปสั่งสอนนะโอ้ธรรมะที่เรารู้นี่ มันละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ใครมันจะมาเข้าใจเนี่ยปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอะไรเงี้ย นะ แต่พอพี่นายเห็นแล้วว่าอ๋อคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่พูดง่ายๆคือพวก มีปัญญามากก็ยังพอมีอยู่นะกิเลสน้อยปัญญามากยังพอมีอยู่ในโลกนะ ก็น่าจะสั่งสอนได้ก็เลย นะส่งไปแสดงธรรมสั่งสอนนะ แต่จะว่าแล้วพระเจ้า เจอไปเยอะเยอะเยอะกว่า พวกเราอีกนะพระรุ่นแรกๆก็ดื้อจะตายนะ เห็นว่ามีประเภทต้นบัญญัติพระวินัยเยอะแยะไปหมดนะ พระฉัพพคีพระอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ ในยุคนั้นนะที่ดื้อๆนะในเรื่องของการเมืองก็ไม่ใช่ธรรมดานะยุคนั้น นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า นะ พระเจ้าเองเป็นเจ้าชายก็จริงแต่ว่าเป็นเจ้าชายเมืองประเทศราชนะ พระเจ้าชาย สักยวงศ์เนี่ยนะฮะ นะ เมืองกบิลพัสนี่เป็นเมืองประเทศราชเป็นเมืองเล็กๆ แต่เมืองมหาอำนาจคืออะไรล่ะ นะในยุคนั้นนะ เมืองราชคฤห์เงี้ยนะ เมืองโกศลอย่างเงี้ยเมืองสาวัตถีพวกนี้ประชากรเป็นล้านคนนะในยุค 2,000 กว่าปีที่แล้ว นะทำไงถึงจะปราบแล้วลัทธิความเชื่ออะไรในอินเดียนี่ อย่าลืมว่าเรื่องของอินเดียเนี่ยเขาเจริญรุ่งเรืองเรื่องของ ศาสนาอะไรลัทธิความเชื่อต่างๆมันยาวนานนะไม่ต่ำกว่า 6-7 พันปี นะมันความเชื่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะพระเจ้าจะอยู่ ไปโผล่มาท่ามกลางดงของความเชื่ออะไรที่มันพิสดารพันลึกนะจนทั้งเดี๋ยวนี้แล้วก็ยังเห็นภาพนะ ภาพนักบวชที่แต่งตัวประหลาด ไม่นุ่งผ้าอะไรพวกนี้นะเยอะแยะหมดความเชื่อนั้นยังอยู่ถึงบัดนี้ นะ ดูแล้วก็น่าท้อแท้เห็นไหม นะพระพุทธเจ้าก็เลย ก็ลงมือทำงานนะ ลงมือทำงานทำไงก็ต้อง จับ นะมหาอำนาจให้ได้ก่อนนะ พระเจ้าพิมพิสารนะพระราชาแห่งแคว้นมคธเนี่ยนะ เมืองราชคฤห์เนี่ยนะฮะ นะฉะนั้นพอได้พระเจ้าพิมพิสารเป็น สาวกนะต่อมาก็ได้พระเจ้าปเสนทิโกศลต่อมาก็ เมืองต่างๆก็ตามมา นะวันงานในยุคแรกๆนั้นเหนื่อยมาก พระยุคแรกๆก็ทำงานเหนื่อยมากนะพระสงฆ์60รูปส่งออกไปประกาศศาสนาพร้อมด้วยพระเจ้าเองใน61รูป นะพระเจ้าส่งพระไปประกาศศาสนายุคแรกเนี่ยประกาศบอกว่าห้ามไปทางเดียวกัน2องค์นะ อย่าไปด้วยกัน2รูปนะต่างคนต่างไปนะแยกไปเลยคนละทิศไปประกาศพระศาสนา เพื่อให้คนที่เขา มีความทุกข์เนี่ยได้เข้าใจนะ ได้มีวิชาชีวิตที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นพระยุคแรกๆเหน็ดเหนื่อยจะตาย ไม่ต้องพูดถึงอะไรอายุของพระเจ้าอโศกมหาราชหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วในประมาณสัก 200-300 ปี ส่งพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาออกประกาศพระศาสนา9สาย สมัยก่อนนี้นั่งเรือสำเภาไปนะบางที่นะอย่างเช่น มาที่ สุวรรณภูมิเนี่ยสุวรรณภูมิเดี๋ยวนี้ก็ยังตีความกันไม่เลิกนะ สุวรรณภูมินี่เมืองไทยพม่าก็บอกได้จากที่พม่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่รู้คือสำเภาล่มไปหลายลำนะพระตายไปไม่รู้กี่รุ่น สมัยก่อนเรือสำเภาเนี่ยพา มาได้ยังไงนะ ทำไมพระสมัยก่อนถึงได้อุตส่าห์บุกเบิกงาน ทำงานกันมาจนถึงยุคนี้นะจนกระทั่งพุทธศาสนาอย่างรากลึกลงใน แถบเนี้ยในเมืองไทยใน พม่าในเขมรในลาวใน เวียดนามอะไรแถวเนี้ยนะ แถบสุวรรณภูมิเนี่ยนะ จากเถรวาทก็กลายเป็นมหายานมหายานก็กลับมาเป็นเถรวาทอะไรพวกนี้รวมถึงศาสนาอื่น ด้วยที่ตามมาเช่นศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูอะไรอย่างนี้เป็นต้น เราก็เห็นว่าโอ้พระสมัยก่อนท่านก็ทำงาน นะ ทำงานมากด้วยนะฮะไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆนะ ในการที่พระสงฆ์ท่านทำงานเนี่ยนะจะทำด้วยรูปแบบอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งพอถึงยุคนี้นะยุคที่สังคม มันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แน่นอนว่าพระสงฆ์ก็ออกมาทำงานในเรื่องอื่นเยอะอย่างเช่น งานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ นะท่านออกมาทำงานกันเยอะ นะปรับตัวเองไปตามสถานการณ์ของบ้านเมืองของโลกนี่นะไม่ปรับก็ตาย อย่ารู้ว่าสังคมพระตอนนี้เห็นไหมเดี๋ยวนี้คนกล้าออกมาด่าพระแบบเปิดสง่าผ่าเผย นะไม่ได้เรียกพระแต่เรียกไอ้นะบางที สังเกตไหมต่อให้มันเป็นเจ้าคุณมาจากไหนเหอะด่าคล่องปากนะไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่ง นะ ยศช้างขุนนางพระไม่ได้มีความหมาย นะเดี๋ยวนี้นะ หรือต่อให้เป็นพระปฏิบัติก็โดนด่ากันกระจายตอนนี้เห็นไหม นะ เพราะฉะนั้น เอาเถอะอย่างน้อยก็ได้ทำงานแม้จะมีคนด่าก็ช่างหัวมัน นะอย่างน้อยก็มันเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมก็ลงมือทำกันไปแค่นั้นเอง นะใครเขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาแน่นอนนะมีทั้งคนเห็นด้วยมีทั้งคนไม่เห็นด้วย มีทั้งคนเฉยๆกับเราอ่ะนี่มันเรื่องของโลก นะ ตอนนี้ก็พยายามยุยงส่งเสริมญาติโยมทั้งหลายให้ช่วยกันทำงาน นะใครมีความรู้เรื่องอะไรช่วยกันทำงานแค่นั้นเอง นะตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลว่าโยมที่ประพฤติปฏิบัติก็ ไปช่วยกันเผยแผ่ธรรมดึงคนให้ พ้นจากความงมงายไร้สาระลงมือฝึกฝนปฏิบัติตนเองตัวเองไม่มีปัญญาสอนเองก็ชวนเข้ามาปฏิบัติก็ยังดี ชวน เพื่อนไปเข้าคอร์สกรรมฐานที่โน่นที่นี่ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย นะหรืออย่างน้อยก็เป็นแบบอย่างให้คนในครอบครัว พอปฏิบัติไปแล้วมันสงบเย็นมากกว่าเดิมมันบ่นน้อยกว่าเดิม นิสัยดีกว่าเดิมอะไรนี่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเอาซะเลย นะ อ่ะฝากเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน